แถลงการณ์คณะก้าวหน้า รัฐบาลต้องปล่อยตัวผู้ชุมนุม ยกเลิกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินทันที หยุดก้าวล่วงประชาชน สืบเนื่องจากการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรง ในเขตท้องที่กรุงเทพมหานคร ตามด้วยการเข้าสลายการชุมนุมของคณะราษฎร สองห้าหกสาม ที่หน้าทำเนียบรัฐบาล จับตัวแกนนำและผู้ชุมนุมจำนวนมากในช่วงเวลา สี่นาฬิกาเศษที่ผ่านมา คณะก้าวหน้าขอยืนยันว่าการชุมนุมตลอดวันที่ สิบสี่ ตุลาคม เป็นการแสดงออกซึ่งสิทธิเสรีภาพของประชาชนตามรัฐธรรมนูญ และตามกติการะหว่างประเทศ ว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมือง แกนนำและผู้ชุมนุมพยายามใช้ความอดทน อดกลั้น ต่อการยั่วยุให้เกิดความรุนแรงอยู่ตลอดเวลา พวกเขาแสดงออกอย่างสันติ สงบ เรียกร้องในสิ่งที่ ประเทศประชาธิปไตยพึงมี นอกจากนี้ แกนนำยังพยายามลดความตึงเครียด โดยยอมประกาศพักการชุมนุมไปแล้ว และ ประกาศให้ประชาชนแยกย้ายกลับบ้านในเวลา หกนาฬิกาของวันนี้ โดยสถานการณ์การชุมนุมเป็นไปอย่างสงบ เรียบร้อยตลอดคืน การชุมนุมที่เกิดขึ้น จึงไม่เข้าเหตุให้มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงได้ รัฐบาลไม่มีความชอบธรรมและความจำเป็นใดๆเลยที่จะประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรงและนำกำลังเข้าสลายการชุมนุม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในยามวิกาล ซึ่งส่อ เจตนาปกปิด ไม่สุจริตใจ ทำให้การใช้กำลังเข้าจัดการกับผู้ชุมนุมตรวจสอบได้ยาก ขัดต่อหลักการสากล นอกจากนี้การประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินดังกล่าว ยังให้อำนาจเจ้าหน้าที่เกินขอบเขต กฎหมายปกติอย่างมาก เช่น การตรวจสอบและยับยั้งการใช้เครื่องมือสื่อสาร การควบคุมประชาชนได้เจ็ดวันโดยไม่ต้องมีหมายศาล รวมถึงการสั่งห้ามการชุมนุมตั้งแต่ห้าคนขึ้นไป ซึ่งล้วนแต่ละเมิดสิทธิเสรีภาพของประชาชนอย่างร้ายแรง คณะก้าวหน้า เรียกร้องให้รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ปล่อยตัวผู้ถูกจับกุมทั้งหมด โดยในระหว่างนี้ต้องให้ความเคารพต่อสิทธิของผู้ถูกจับกุม เปิดเผยสถานที่ที่แกนนำและผู้ชุมนุมถูกควบคุมตัวไว้ทั้งหมด ให้สิทธิ์ในการติดต่อกับทนายและญาติมิตร รัฐบาล ต้องยกเลิกการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรง ซึ่งไม่มีความจำเป็นใดๆ นอกจากนี้ เอื้อให้เจ้าหน้าที่รัฐใช้อำนาจล้นเกิน ในการจัดการกับผู้ชุมนุม รัฐบาลต้องเร่งหาวิธีตอบสนองต่อข้อเรียกร้องของประชาชนโดยเร็วที่สุด มิฉะนั้นสถานการณ์มีแต่จะลุกลามบานปลาย ขยายวงกว้างทำให้การชุมนุม แพร่กระจายออกทั่วประเทศ และที่สำคัญอย่างยิ่ง รัฐบาล ต้องจัดการ ระงับขบวนการเผยแพร่ข่าวปลอมเพื่อด้อยค่าแพร่มลทินให้กับผู้ชุมนุมโดยด่วน รวมถึงดูแลไม่ให้เกิด การระดมประชาชนมาปะทะกัน ซึ่งเป็นการสร้างเงื่อนไข ปูทางไปสู่การทำรัฐประหาร เราขอเตือนผู้มีอำนาจในประเทศนี้ ว่าประวัติศาสตร์เลือดเดือนตุลาคม ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าการใช้กำลังปราบปราม ปิดปากประชาชน ไม่ช่วยให้บ้านเมือง กลับคืนสู่ความสงบ แต่จะยิ่งสร้างความขัดแย้งและแตกแยก การกระทำของผู้มีอำนาจในวันนี้ กำลังผลักดันประเทศไทย ให้เดินทางไปสู่จุดแตกหัก อย่างมิอาจหวนคืนได้อีก คณะก้าวหน้า ขอยืนหยัดเคียงข้างประชาชน ที่ต่อสู้เพื่อเสรีภาพ เสมอภาพ ภราดรภาพ เรา จะติดตาม ความคืบหน้าเกี่ยวกับการดำเนินคดีต่อผู้ชุมนุมทุกคนอย่างถึงที่สุด โปรดอย่าลืมว่าการชุมนุมครั้งนี้ ถูกจับตามองอย่างใกล้ชิด จากประชาชน สื่อมวลชน และรัฐบาลทั่วโลก ความรุนแรง และการใช้กฎหมายอย่างอยุติธรรมใดๆที่เกิดกับผู้ชุมนุม รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จะต้องรับผิดชอบ ด้วยความเคารพต่อประชาชน ผู้ทรงอำนาจสูงสุดในประเทศ